ทำไมถึงมางาน Yuanta Mega Wealth?
ค่ะก็อยากมางานนี้เพราะว่างานนี้ได้ครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งฝั่งที่แบบว่า DR ด้วย DRX ด้วย แล้วก็ยังได้ฟังในส่วนการวิเคราะห์หุ้นไทยจาก Fundamental แล้วก็ยังได้ฟังส่วน Technical อีก รวมถึงยังมีธีม Data Center ซึ่งมันก็เป็นเนื้อหาที่แบบถ้าเราอ่านเองอาจจะทำความเข้าใจยากมาฟังงานนี้ก็เคลียร์ทุกๆอย่างหมดเลยค่ะ
เหมือนอยากรู้ว่าแบบ วิธีเหมือนการลงทุนอ่ะ DR มันเป็นยังไงอะค่ะแล้วมันดีกว่าการลงทุนในกองทุนต่างประเทศยังไงบ้างอะค่ะ
โบรกหยวนต้ามี product หลากหลายมากเลยครับ โดยเฉพาะ DR นี่ผมว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะ ผมว่าจากนี้ไปคนไทยคงจะมี product ทางเลือก ที่หลากหลายมากขึ้นให้เลือกครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
รู้สึกอยากมี financial freedom ในอนาคตครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกเลยที่มาที่หยวนต้านะคะเพื่อมาฟังในรูปแบบของการลงทุน ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์เลยแหละในการรับข้อมูล แต่ว่าวันนี้มาฟังในการบรรยาย session แรกรู้สึกประทับใจเพราะว่าเข้าใจง่าย คือบางคำเราอาจจะเป็นศัพท์เทคนิคที่ต้องเรียนรู้กันใหม่ แต่ว่าในพื้นฐานในครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าได้ความรู้ไปอย่างมากเลย แล้วก็หุ้นที่มีโอกาสที่จะลงทุนในปีนี้เนี่ยเราก็ได้เก็บ trick ไปหลาย ๆ อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกหรือว่ากลางปี เราต้องดูหลาย ๆ ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นลงอัตราการแลกเปลี่ยน หรือว่าหลาย ๆ เรื่องเลยที่เราต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยค่ะ ถือว่าเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ
ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ กดไลค์ กดติดตามโซเชียลมีเดียของ Yuanta Securities ไว้ได้เลยนะครับ